สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหม ดูลักษณะของพิมพ์ทรงก็บ่งบอกได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคล พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ถูกเปิดเจดีย์หรือเปิดกุ อย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. 2500 โดยพลเอกประภาส จารุเสถียร ยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมา ก็พบเจอพระที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก มีบางส่วนที่ถูกเก็บไว้ตามพื้นด้านล่าง ก็ถูกน้ำท่วมทำให้เกิดความเสียหาย แต่ส่วนมากก็ยังเป็นพระที่ ยังมีความสมบูรณ์ไม่เสียหาย พลเอกประภาส จารุเสถียร ก็ได้เช่าบูชาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมจากทางวัดไป แล้วก็นำขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง มีจำนวนน่าจะเกิน10,000 องค์ ดังนั้นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนี้จึงพบเจอที่จังหวัดลำปางและก็ภาคเหนือเป็นจำนวนมาก พระองค์นี้มีธรรมชาติของความเก่าชัดเจน มีธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม นั่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง มีขี้กุลงไปเกาะจับติด เส้นสายแต่ละเส้นมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ มีรอยปิดรอยแยก พื้นผิวก็มีปูนงอกเป็นเส้น แล้วก็มีปูนงอกเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน เส้นสายต่างๆ ก็ยังเห็นชัดเจนถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่แน่นอน นั่นก็คือ มีเส้นชายจีวร ตรงนี้นะครับ พระองค์นี้ดูลักษณะของฐานสิงห์ ก็บ่งบอกได้ว่าเป็นพระสมเด็จ แม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ ซึ่งถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เราศึกษาสมเด็จ เราควรจะศึกษาในเรื่องของความเก่า ศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ศึกษาในเรื่องของเนื้อหามวลสาร เราจะไม่ศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆ พระสมเด็จแต่ละองค์จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป แม้กระทั่งพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ก็ยังไม่เหมือนกัน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกัน พระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการนี้ ก็พบเจออยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมเป็นจำนวนมาก แต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกัน ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็มีบิดมีเบี้ยว มีปูนงอกขึ้นมา ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตาวัดใหม่อมรสก็ถูกปั๊มติดด้านหลัง มีความงดงาม เจดีย์อยู่กึ่งกลางพอดี แสดงว่าคนปั๊มมีความปราณีต มีความรอบคอบ เส้นสายเล็กละเอียด แสดงว่าในขณะปั๊ม เนื้อพระมีความแห้ง ไม่เปียกน้ำ พื้นผิวบางส่วนก็เป็นผิวโลกพระจันทร์ บางส่วนก็มีรอยปีรอยแยก บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมา ทำให้เกิดความสูงความต่ำ ที่โกก็จับติดทั่วทั้งแผ่นหลัง เป็นการจับติดที่ลักษณะบางๆ ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงาม ด้านข้างก็มีรอยปีรอยแยกกดให้เราเห็น แล้วก็มีขี้กูลงไปเกาะจับติด องค์พระเส้นสายก็ยังงดงามสมบูรณ์ แต่เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ทุกเส้นที่เราดู พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำ ตรงขอบด้านบนเราเห็นปูนงอกขึ้นมาอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตรงขอบด้านบน มีรอยปีรอยแยก มีความสูงความต่ำ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระสมเด็จ ควรจะมีทั้งองค์ โดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ซึ่งเป็นพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง พระองค์ไหน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่น้อย มีเฉพาะจุดไม่มีทั้งองค์ เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคหรือพระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง เราเห็นเนื้อหาที่มีความสูงความต่ำชัดเจน มีความเป็นธรรมชาติ พื้นผิวด้านนอกรอบๆพระพักตร์ ก็มีรอยปีรอยแยก มีปูนงอกขึ้นมา ทำให้เกิดความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงพระเกศซึ่งยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่กุก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหม ภาพนี้เป็นภาพบริเวณลำตัวตรงหน้าอก หน้าอกก็เป็นเอกลักษณ์ เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ มีความพลิ้ว มีความเป็นธรรมชาติ มีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็เป็นภาพของหัวเข่าขวา ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เจอแบบนี้ก็ต้องเก็บนะฮะ เพราะว่าเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน มีความเก่าที่ชัดเจน แล้วก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวนะครับ เป็นฐานบัวฝั่งขวา เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นภาพฐานสิงห์ฝั่งขวา ซึ่งปลายฐานจะใหญ่แล้วก็เชิดขึ้น คล้ายๆกับหัวหรือสำเภา อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้าย ความเป็นธรรมชาติเป็นจุดที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ ถ้าเราเจอว่าพระองค์ไหนมีความเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมา เราก็ควรจะเน้นย้ำสนใจให้มาก ภาพนี้เป็นภาพหัวฐานล่างสุดฝั่งขวามือ ปลายฐานก็จะตัดตรงคล้ายๆกับฝั่งซ้ายมือ ซึ่งแตกต่างกับพระยุคปลาย พระยุคปลายปลายฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นปลายฐานล่างสุดด้านซ้าย ปลายฐานก็จะตัดตรงใกล้เคียงกับด้านขวา ตรงนี้ก็เป็นเส้นซุ้ม มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สีดำๆที่เราเห็นนี้ก็เป็นลักษณะของขี้กรุนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพเส้นซุ้มกับพื้นผิว พื้นผิวมีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเส้น เนื้อพระช่วงนี้ก็มีรอยปริรอยแยก บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผิวพระ ปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้นเป็นเส้น ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน ภาพนี้ก็ซูมกล้องเข้าไปใกล้นิดหนึ่งทำให้เราเห็นรายละเอียดต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่ธรรมชาติสร้าง มนุษย์ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้ ภาพนี้ก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้ม เนื้อมีความสูงความต่ำ มีเว้ามีโค้ง มีคอดมีกิ่ว พื้นผิวก็มีรอยปริรอยแยก ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ปูนงอกขึ้นมา ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ พื้นผิวส่วนนี้มีลักษณะคล้ายๆกับผิวโลกพระจันทร์ มีความสูงความต่ำ เนื้อพระมีความแข็งเหมือนหิน สีสันจริงๆขององค์พระก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของพื้นผิว แล้วก็เส้นสายของตาวัดใหม่ น้ำหมึกที่ถูกปั๊มไว้เป็นน้ำหมึกสีน้ำเงิน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพื้นผิว พื้นผิวส่วนนี้มีความสูงความต่ำชัดเจน ส่วนเส้นสายของน้ำหมึกก็สีสันเปลี่ยนจากสีเดิม ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึก เนื้อภาพบริเวณนี้ก็มีความสูงความต่ำ เป็นลักษณะของธรรมชาติสร้าง ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง พื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เนื้อแบบนี้ถือว่าเป็นเนื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เดี๋ยวจะลองซูมเลนส์เข้าไปใกล้ๆนะครับ เพื่อที่จะเห็นรายละเอียดต่างๆ กล้องกำลังขยายสูง ถ้าเราซูมเลนส์เข้าไปใกล้ๆ เราจะไม่เห็นรายละเอียดในเรื่องของมิติ ในเรื่องของรูปร่าง เราจะดูเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อ เนื้อหาที่มีความสูงความต่ำแบบนี้ถือว่าเป็นเนื้อหาที่มีความเป็นธรรมชาติ สิ่งที่เราจะต้องมาสังเกตก็คือธรรมชาติของความเก่า ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็เอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เนื้อหาแบบนี้ถือว่าเป็นเนื้อหาที่เกิดจากธรรมชาติสร้าง เส้นนี้เป็นเส้นของฐานสิงห์นะครับ ปลายฐานด้านขวา เราจะเห็นความเป็นเอกลักษณ์แม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ ตรงนี้เป็นบริเวณฐานสิงห์นะฮะ เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหนเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพทุกจุด รายละเอียดที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา มีความซับซ้อนมนุษย์ไม่สามารถจะทำเลียนแบบได้นะครับ ประเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังของพระสมเด็จ ส่วนมากจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพน้อยกว่าด้านหน้า สิ่งที่เราจะต้องดูก่อนก็ต้องดู ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ มีขยุกขยิก มีบิด มีเบี้ยว มีความสูงความต่ำ ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้าง พื้นผิวส่วนนี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เนื้อมีความสูงความต่ำ เจอแบบนี้ก็ต้อง เก็บนะครับ ส่วนเรื่องของตาวัดใหม่ สีสันของน้ำหมึก ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาเป็นตัวตัดสินว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะแท้หรือจะเก๊ สิ่งที่เราดูจริงๆก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้นะครับ เนื้อหาแบบนี้ถือว่าเป็นเนื้อหาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่ชัดเจน การศึกษาในแบบสายอนุรักษ์ จะเป็นการศึกษาในเรื่องของความเก่า เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เรื่องของธรรมชาติขององค์พระที่ปรากฏให้เราเห็น เราจะไม่ศึกษาในเรื่องของเส้นสายตำหนิพิมพ์ทรง ตามพระต้นแบบ ที่มีคนนำมาโชว์มาชี้ให้เราดู เนื้อพระส่วนนี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน รายละเอียดซับซ้อนแบบนี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำขึ้นมาได้ ท่านต้องฝึกดูธรรมชาติ ฝึกดูสิ่งที่มนุษย์ทำว่าจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้ว น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมานะครับ ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ ที่มีปูนประหอยเป็นส่วนสมหลักในการสร้าง และก็มี อายุเก่าถึงยุค เมื่อเราพิสูจน์เสร็จเราก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ มาดูบริเวณพื้นผิวด้านหน้า ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไร อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเส้น แล้วก็เนื้อพระก็มีรอยปีรอยแยก ความเก่าแล้วก็ธรรมชาติขององค์พระเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องนำมาพิจารณานะครับ คำว่าเก๊เก่าผิดเนื้อผิดพิมพ์ ก็เป็นแค่วาทกรรมนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร ก็พูดว่าเก๊เก่า ผิดเนื้อผิดพิมพ์ เป็นคำพูดที่มีการ สอนกันมานะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจนนะครับ เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคล เป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ